สวัสดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานมาว่าที่ในประเทศต่างประเทศเด้ออยู่ดีมีแห้งพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆ นี่พ่อกับลุงอ้วนบ้านนา ย่ำคำพี่น้อง มาหาลอโคกเก็บเห็ด หน้าพอยีแวง พี่ละ ทางโคกหัวหินกวางหัวลูกค้าบ้านหนองแอก ตำบลผือ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเจ้าของมันไปทางไหนผู้เจ้าของมันก็ได้ ยินข่าวว่าเห็ดออกทางโคกหน้าพอยีแวง <laughs> ยินข่าวว่าเห็ดออกข้างโคกนี่ว่าท่าน ว่า โอ้ยสิได้มาใหม่เดี๋ยวพอยีแวงไอ้หมูรุ่น ทางบ้านลุงอ้วนเห็ดออกได้พี่น้องเห็ดขม เห็ดยูคาเห็ดปลาเห็ดโคก เห็ดละโงก เห็ดกอเห็ดดินโอ้สุแนวเห็ด ที่เนี่ยก็เห็ดเห็ดอันน่ะเห็ดขมเห็ดยูคาหรอวะ โอ้ข้วยเขาควัก คือนอนใส่ยากันยุ่งยังไงเถอะวะ เอ้า ไฟแว่งอันนั้นกล้วยซุมมาเปิดราคาไปขายเบิดหรอบ่ ขายตัวไป ขายแล้วอีกคู่หนึ่งแล้ว ขายอะไรไปเลย ฮะ สองตัวหมื่นกว่าบาท วาย คือขายราคาเกษตรกรกันถือว่า
ตีเอาอันนั้นอันนี้เอ้ยกล้วยเป็นกล้วยต้องซื้อเพราะว่ากล้วยหน่อย
พี่น้องเจ้าของเจ้าของหน้าเพิ่นหกกมามาหลักเก็บเห็ดเพิ่นสวัสดีครับไปแว่งครับสวัสดีครับ ไปหาเลาะใส่หัวกมา
อันไปปลูกพริก
โอ้เช่าให้เช่าหน้าเช่าสวนที่ขยันเถอะวะ
ไปปลูกพริก
ยังยักตัวหรือค่อยผูหน่อยเพิ่น โอ้ขายขายเอาคู่นึงแล้ว นี่บ่เพิ่นนึงอ่ะ โอ้
นี่เอาไว้สักก็มาสัก
<laughs> เอาไว้สักก้อนซ้ำเป็นราคาเตีย โอ้ย
สวนก็ยากไหม
ยังก่อน
มันสวนก็ยาก
สวนเข้ายาก เอาคือวางเสร็จ
มันเลยมันสวนสวย
โอ้
มันสวนข้อนะ
ยังจักตัวอยู่นี่กล้วยยังจักตัวอยู่นี่ โอ้ยกอกกล้วยพญาแว้งก็เห็ดแบบ ลูกทุ่งนะเถอะวะ เพิ่นนอนหน้าพี่น้อง พ่อใหญ่แวงคนนอนนา นอนหน้า เลี้ยงควาย เฮ็ดเกษตร
จะมาใส่ฮะ
ฮะ
จะมาใส่ไหน
อ้าวเพิ่นว่าโคกหน้าอันโคกทั้งนี้ออกเฮ็ดโคกเฮ็ดป้าว่าท่าน ก็เลยผ่านมาเลยว่าแวะเบิ่ง แวะเยี่ยมยามถามข่าวพ่อใหญ่แวงนำกันนะว่ะ โอ้ย โอ้ควายมันก็ยังอยู่เฮ็ดอยู่นี่ มืออื่นมืออื่นสิมาเลาะอยู่ มาเลาะเบิ่งเห็ดโคกอยู่
เออมา มาหาเราเพิ่นเขาจะไปอันโคกใหญ่ทั้งอันนั้นพุ่นนะ
ฮะ โคกไหน
ทั้งอันหน้าตัวเหี้ยงพุ่นนะ
โอ้
เจ้าจากตัวหน้าตัวเหี้ยงน่ะหน้าจากจันน่ะ
ครับ
อืมทั้งหน้า
ไปอันนั้นไปเก็บเห็ดอันโขมหมูเท่านี่
ได้ปะ
ได้อยู่หลายอยู่
ไปเจอทั้งไหน
พูดโคก โคกพันไรคน
อืม
ปลาอยู่ค่า คนหลายหลาย
อืม
เห็ดออกพี่น้องเห็ดออกนู่นนี่
อัน
โคกกำลัง
ทั้งอันหน้าหน้าพระเยซูน่ะก็จะไปเก็บน่ะ
ครับ
ก็จะได้อยู่
อันนั้นได้เห็ดอันยังก่อนเห็ดขมเห็ดจุค่า
อืม
ขันต้มเรียบร้อยแล้วเขาเจ้าซื้อโลละร้อย
อืม
ขันว่าต้มเห็ดดิบมันนั่น เก็บมาแล้วมาปาดขาตัดทำความสะอาดอัน โลละหกสิบบาท
อืม
<laughs> เห็ดยูค่า ให้บ้านเขาตะกี้ก็เอิ้นเห็ดขมเห็ดอันเพิงขมละ
ว่าก็ คอยก็ไปเก็บอันนอกใจแล้ว
ว่า
ว่าหัน
ได้ปะ
ได้เพราะมันกิน มันไม่ได้หลาย มันไม่หลายมันมันกับว่าท่านเข้าเจ้าก็เจ้า
อืม
เข้าเจ้ากินกันเนาะแต่เลย
วิถีชีวิตคนนอนนา
อืม
ว่านเมื่อแล้วบ่เขาอ่ะ
ไปไปเลยดิ
ว่า โอ้นินข้าววาน
บ้านนี้ บ้านนี้หน่อยบ้านนี้เล่นบ้านนี้ก็ เป็นเรื่องกล้วยเลย
เห็นเขาเจ้ามาเก็บเห็ดป่าเห็ดละโงกยังก็เห็ดดินเห็ด
เลย อืม
หนาแหล่หนามุม
เฮ็ดละโงกออกดอกเฮ็ดละโงกนะบ่เคยเห็นเห็ดละโงกเฮ็ดเก็บเห็ดดินหั่นล่ะ
เห็ดดิน เห็ดปวกว่าซั่น
เออ
ข้าไปเก็บแต่เห็ดขมมูจักว่าเห็ดโคกออกเห็ดป่าออก
<laughs>
เฮ้ยแวะมึงหน้าไฟแว่งกันนะว่าซั่น
อัน เห็ดปวกก็บ่ได้ดอก
ฮะ
อันนั้นไปหาเก็บน้ำมันก็บ่มี มันต้องออกอยู่ใต้ใต้หัวจังซั่นไปทางนั้นหน้าหน้าตุดีไปซั่น
ว่า
เห็ดปวกมันต้องออกใต้ห้อง
อืม ย้ายไปเถอะย้ายเข้าบ้านหรอบ่
บ่ได้ก็ มันบ่บ่เข้าบ่นี่
อันนั้นนั้นบ้านเขาแล้วบ่หรอบ่
เราอัน บ้านบ่ได้เด้
โอ้เก่งเหรอวะ เอาเอารถไถไถมาไถให้
รถอยู่เจ้าของแล้ว
บ่
อืม
โอ้กล้วยถือยาไม่ส่งเหลี่ยมตัวแล้วเนาะ
เหรอ
โอ้กล้วยบ้านๆพี่น้องกล้วยปลากระแยงกล้วยพอยีแว้ง สาระแอคือเจ้าของเพิ่นละ ควายปลากระแยง ว่าน่ะ เจ้าของมันก็ซื้อแว้ง โอ้ยหลายจะเข้ากล้องมาบักคืออีเนี่ย
มัก
โอ้ หวานกล้วยแม่ <laughs> ว้ายคือมายิ้มใส่กล้องคักแต่ว่าเออโอ้ยคือมาอ่างฟันอ่างแขวเนี่ยมาพูดอะไรฟันขาวนี่ใช่ปะ เออ เกิดเป็นไฟแว้งขายบางทีบักละ โอ้ขายตะน่องบ่ขายคู่หนึ่งหมื่นกว่าบาทเต้ โอ้ราคาควายพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ มันเป็นยังไง มันไฟแว้งแล้วว่าพักไปสักก้อนว่าท่าน ถ้าราคาที่ราคาขึ้นบ่ไฟแว้ง
เออ
ที่ราคาดีกว่าเก่าบ่ อู้นแม่ยังนอนนั่นเคลือบยากันยุ่งอยู่พุ่น
พักสักก่อน พักสักก่อนบาทนี้
อืม
สิบ่มีหมอเลี้ยงเลยเอาออก
โอ้จังน้อยก็หน้าแรงจังน้อยแห้งนี่ก็ได้กวดฝุ่นขายเพิ่นตัวนี่
โอ้ยมันบ่ได้แห้งระบาดนี่
ฮะ
บ่ได้แห้งแล้วบาดนี่
แต่ขายขี่ก็ได้ปีละหมื่นพี่น้องเอ้ยไผแว้ง
ไม่แรกมาเสียน้ำอีกแล้ว
ปีละหมื่นสองหมื่น กล้วยเพิ่นหลายได้บางหันมันขายออก
ไม่แรก มันแรกยันมันเอายันมันเอาอยู่ผลนี่
เหลืออยู่หกตัวบ่นี่
เจ็ดตัว
เหลือเจ็ดบ่ โอ้หันเต็มควัก แต่ขายขี่ก็ได้ปีละหมื่นสองหมื่น กล้วยถือเลี้ยงกล้วยขายขี่
โอ้ยบ่ได้ขายตัวขายขี่มันตัว
เออบาดนี้มันเหลือหน่อยได้จงไว้สักก่อนติ
เออ
รอราคามันขึ้นเนาะ
เออ
อืมรอราคารอราคาเลี้ยงรอราคาบาดนี้ จะเฝ้าขายเถอะ แต่ควายก็แต่งัวก็ขายยากยากไปแว่งไงอยู่หัน
อืม นั่นคือตัวของเจ้า
ยังอยู่แปด ไอ้จงไว้ มาบอกพ่อค้าว่าเบิ่งพ่อค้ากับพ่อค้ากับพ่อกล้าเอาหอดราคาพี่น้องไอ้บ่เบิ่งงัวก็ได้
อันนี้ก็ได้แล้วอยู่นี่ก็ได้
<laughs> มาเบิ่งแล้วบ่กล้าเว้าหดราคาว่าเอาไปบ่ได้เพิ่นยัน ยันติดมือว่าซั่น สิพ่อค้ามาเบิ่งงัวก็ได้ เอาไปแล้วก็ขายบ่ได้เอาไปตลาดนัดก็ได้แกะขนขึ้นมาว่าซั่น
อันนี้คือกันได้แล้ว
ว่ายายเฮ็ดหยังน้อยายเอ้ย สิไปตึกปลาทางไหนน้อ
มันแต่งกระดุงไว้ถ้า
ว่า
ฝนตก
คนดูคนมัน
พวกละหวยบ้านพวกละ
ฝนตกจอกแจกไปหาตึกปลาดุดบ่
อืมพวกละหวยบ้านพวกเดียว
อืม เอามันได้ดังไฟเห็นบ่นี่
ได้ดังอยู่
โอ้ แต่ว่ายุ่งก็สิคือสิแล้วได้ว่าเพิ่นมันนอนนั่น เคลือบไปยานกันยุ่งอยู่พุ่น อืม
แล้วก็ หน้าก็เอาจากกันยุ่งมา จุดไว้มัน ตัวน้อย
ช่วงนี้ราคางัวราคาควายพี่น้องเอ้ยว่ามันสิขึ้นว่ามันสิดีขึ้น
เออลงไปเรื่อย
ฟังอยู่ตลาดใดก็พ่อปันกัน
ลงไปเรื่อยเนาะ
แพงตะลงไว้บ่ได้อะ คือเบิ่งพ่อค้าบ่มาหาเลาะเลยเลาะอยู่แต่ว่าบ่กล้าบอกราคา
บ่บ่บ่กล้าบ่ราคาแล้ว
ตัวละหมื่นเขาเจ้าก็ตีให้ตัวละ สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน นี่แหม แต่เก่าเคยขายได้หมื่นสี่หมื่นห้าเขาเจ้าก็ตีละไถ่ตัวละห้าพันหกพันนี่ไหม
เออ
เพราะว่าเขาจะว่าเอาไปก็จักสิว่าจังไดมันขายบ่ได้มัน ขายบ่ได้ก็บ่ต้องเอาสะดอกปล่อยเลี้ยงไว้นี่แล้วมาสนุก กินเฟี้ยงกินหญ้าพ่อมีหญ้าเนี่ยอยู่ดอกว่า นี่ละชีวิตเกษตรกร
มันปล่อยไปมันก็นั่นเนาะ
คนเฮ็ดไร่คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ยาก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 
เฮ็ดเกษตร ผู้ใดคิดว่าสิมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายสร้างรายได้พี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้
ตะกี้ว่าเป็น แต่ยาวๆคนมาหาถาม
เอ่อต้องมีทีมี
แต่เดี๋ยวนี้บ่บ่มาหาบ่บ่มาหาสื่อนะ
เออมีการวางแผนไว้ว่ามีหมอหยายมันกินบ่ เพราะว่าเฮา
อืม
มีสถานที่ปล่อยบ่ คือพออีแว้งเนาะมันสถานที่หลายนี่ที่ไหหน้าเรา แล้วก็พอเอาไว้ได้อยู่ควายก็ได้
แล้ว
ควายก็พอดีพองามพอเลี้ยงเนาะบ่บ่หลายตัวเนาะ
อืม นี่คือ
ฮะ
บ้านนาไปเนี่ยปีกายมันก็ตัดเอาหญ้านุ่มมาแล้ว
ว่า
นะบ้านมัน ปีนี้มันเห็นแล้วก็ตัดมันสนับ กินเครื่องไปเรื่อยๆก็กินยาไปสั้น
อืม โต๊ะไก่ล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้
วัดสมวัดสาซะก่อน กักไว้ซะก่อนไปแต่ขายขี้เฮา
เออหายเขียวตัว
<laughs> เลี้ยงควายแต่ขายขี้เฮา ใครคันมันบ่มีโรคมีภัยก็สิใครอยู่ดอกเนาะเลี้ยงควายเลี้ยงงัวก็ได้ เนี่ยโรคนั้นโรคนี้มาบังเบียดนี่ติ คือกระแสมาบางหันนะห้วย เอาเอาไฟแบงไปเบิ่งย่างน้ำย่ายดู เอาขอบคุณหลายเด้อไฟแบงเด้อผมจะกลับแล้วบัดนี้เด้อครับผม เอาคลิปนี้ก็ที่ขอจบเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย เนื้อหาสาระยังก็สิบ่มีมากมายเป็นการเยี่ยมยามถามข่าวมาหาเลาะโคกเก็บเห็ด เลยแวะถามข่าว ไฟแว้งทางบ้านหนองแอก ตำบลผือ อำเภอพรหมพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ เรานอนให้นอนหน้าลุงอ้วนเคยมาเปิดราคากล้วยไว้แล้วเราว่าขายออกละสองตัว แต่หมื่นกว่าบาทอยู่ว่าหั่นกล้วยผู เดี๋ยวอยู่นี่แปดตัว ไว้ซากวนมาสั่นแล้วว่า โอ้เจ็ดตัว แล้วว่าเจ็ดตัว ราคากล้วยน่าตกใจเพิ่น แล้วว่า ถึงว่ากล้วยบ้านกล้วยบางงามก็ไว้สักก้อนมาสั่น เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนน้ำเนี่ย ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมก็ได้ เป็นกำลังแรงใจคนทำงานคนใส่แรงงานว่าที่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องอายุดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงลำลำรวยรวย หาเงินหมานเงินหาคำหมานคำเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ